สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วบ้านหลังนี้นะครับที่จารย์ลอยเคยอยู่ตั้งแต่เป็นบ่าวน้อยบุญพี่น้องนะครับเอาหลังจากที่เขาไปเรียนกับผู้ใหญ่บ้านวังหันเขาไปหาเพิ่นนะครับ ก็เลยได้ออกมาทั้งพี่บาดนี้เอาอันนี้มาให้อีแม่ นะครับของตอนของฝาก แขกหลอดอยู่บ่น้อแขกหลอดนี่น้อสหายข่อยนี่น้อ ก่อนสิเขาขอนแก่นพี่น้องนะครับสิเขาห้องพักมาแวะอีแม่จะข้าวก่อนได้ยินว่ากำลังไล่สดอยู่ว่าซั่นเดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสก่อน ไปเอาหันก็ใส่แมสมานี่ก็ใส่แมสอีกเอา บ่เป็นหยังดอกเพื่อความป้องกันเพื่อความปลอดภัย นะครับพี่น้องเขาต้องใส่แมสไว้นำ ใส่ละอีแม่ข่อยโอ้ทางนี้ก็ใส่แมสลัดคือกัน <laughs> สวัสดีครับเอ้าผู้ใดเนี่ย ผู้ใดมาเนี่ยเอาหางเครื่องอันนั้นบ่เนี่ย โอ้มาหยังเลยเนี่ย
โอ้มาเล่นจ้ะ
โอ้มาเล่นน้ำอีแม่โอ้ครับครับครับโอ้สบายดีอีแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอ้าถืออะไร
สวัสดีครับคุณแม่
เอาแม่นหยังนี่
ของตอนพอดีผ่านมาเห็นเขาขายก็เลยเอามาตอนอีแม่ก่อนสนอก
โอเคโอเคโอเคมากันอีหยังก่อนหึ
มาแค่นตาลุบ
มาแค่ตาลูกมาแค่โอ้ขอบใจลูกเต้า
ครับ ครับ
เป็นจังไดมาจังไดมื้อนี้
สิไปงานมืออื่น
ไปงานไส
ไปงานของหัวหน้าหนึ่งลุงที่ว่าเพิ่นเฮ็ด EP
จอบไปแก็บน้ำเพิ่นติ
ก็พอได้จอบนั่นล่ะเพิ่นก็ว่าให้มาซอยก็เลยสิได้ไปจอบ
เพิ่นบอกว่าระยะห่าง
ระยะห่าง
ห่างอีก
ห่าง
ห่างอีกถอยไป
<laughs> นี่ก็เห็นว่าอีแม่ก็แน่นอนเลยนี่ มันต้องรักษามาตรฐาน
ระยะห่างตัวระยะห่างเด้
รักษามาตรฐานดีที่สุดแม่
เพิ่นว่าบ่ให้ใกล้กันเด้เพิ่นว่า
บ่ให้ใกล้กัน
สเปรย์มาสิ
เห็นบ่โอ้ อันนี้ก็บ่ได้อันมาพี่เลยมาเรียนอยู่พี่เลย
อันมาเมื่อเช้าเนี่ยนะจ๊ะ
โอ้ครับครับครับ
เอิ้นมาก็เลยนั่งท่องก่อนล่ำ
เป็นจังไดทางอุบลเขมราฐ
จ้าจ้า คือเก่าล่ะแม่เอ้ยบ่ได้ไปไสอยู่แต่บ้านผมก็ดี นะครับเฮ็ดไร่สด
หลังจากที่อันเมื่อบ้าน
เฮ็ดไร่สดเล็กๆน้อยๆแม่น
โอ้ไปเฮ็ดไร่สดอยู่บ่
เฮ็ดไร่สดเฮ็ดอัน
เฮ็ดกับไผล่ะ
เฮ็ดของเจ้าของนี่แล้วไร่สด104นี่ละเล็กๆน้อยๆไปกับหมอลำสิ่งอยู่นำบ้าน
โอ้เป็นจังไดอยู่รอดปลอดภัย
ครับ กับพอได้จิกเล็กน้อยๆนะแม่ตื้มๆกันไปนั่นล่ะ
มื้อนี้ก็เลยว่าพากันสิไปลุงที่ว่าว่าติ
หัวหน้าหนึ่งทั้งลุงที่ว่าเพิ่นว่าอยากให้ไป อันแจมแหน่จักหน่อย ก็บ่ถือว่ารับเชิญดอกก็ไปแจมนั่นล่ะเห็นเพิ่นขึ้นป้ายขึ้นหยังนำเพิ่นอยู่ ก็มี ไอ้พี่เอมพัสลามี ผู้ใดเขียมกมลชัยเนี่ยมีผู้ใดนี่ล่ะไปรับเชิญนั่นนะครับแม่นครับมื้ออื่น
แม่นบ่ล่ะ
ผมก็เลยมามื้อนี้ก็เลยว่าอัน มาแวะเรียนเพชรลำเพิ่นเห็นพี่น้องเพิ่นทักทายมาหลายว่ากันผ่านไปก็แวะเรียนน้ำเพิ่นเด้อก็เลยได้ไปแวะเรียนน้ำ
เป็นลำเพื่อนผู้ใหญ่บ้านมาแต่ไส
ครับ
แม่ก็บ่ได้ออกไปหลายมื้อละตัว
ได้ยินเพิ่นว่าอยู่หันคุยกันกับเพิ่นอยู่ นะครับ ไปไสล่ะแขกหลอดคือบ่เห็นแขกหลอด
แขกหลอดก็บ่แม่นนอนติกลางคืนเป็นเหมกลางเว้นเป็นนกเขา
โอ้ยเนาะ <laughs> แต่มันคักเนาะลูกชาย
ยามนี้นั่งนอนตัว
ลูกชายเพิ่นแต่ละคนจะมันคักเนาะท่านเนาะ
ก็ยังว่าบัดนี้ยาม
โอ้ย
บ่ายๆค่ำๆพุ่นล่ะก็สิตื่นขึ้นมาก็สิไปกลางคืน
เอา นี่ละ
หากินหาอยาก
กาดอยู่จังซี่ล่ะแม่ยายภาพเราก็ดีบ่อยากไปไสดอกเราก็ดี ย้านโรคย้านภัยแล้วว่า
แม่น
ตกฝนตกช่วงนี้ไปไสมาไส
กักตนกักโตเพิ่นว่าลูกว่าแม่อย่าออกไปไสเด้อตื่นขึ้นมาเจ้ากินข้าวกินน้ำแล้วเจ้าก็อยู่มอๆแม่ๆว่าซั่น
ครับ อ่า ครับครับ
พอดีข่อยก็เลยโทรเอาแม่ยายสันมาเป็นหมู่กินข้าวนำ
อืม
ซุมื้อเราก็มาแต่หลายมื้อแล้วล่ะบัดนี้มา 2-3 มื้อเราก็พักไป
ครับครับ ครับ
มื้อนี้ก็เลยโทรหาเรามากินอยากกินตำบักหุ่งก็เลยตำให้กินไปข้าว
ครับ ผมกินมาอยู่จอดกินอยู่ย่างตลาด อาหารตามสั่งเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ล่ะ
ว่าสิเขาไปพักอยู่ขอนแก่น โทรบอกหมู่แล้วสิเขาไปพุ่นไปเปิดห้องนอนอยู่พุ่นละมื้ออื่นจังสิออกเดินทาง
ก็เลยไปพุ่นโลด
มื้ออื่นจังสิเดินทางแต่เช้า
อ๋อมันไกลบ่
มันไกลคันมันเลยไปเลยมัน
ไปทางคุณ
ก็จักสิมีหม่องอยู่หม่องพักจังไดล่ะนะเฮาก็เลยแบบพักอยู่พี่ก่อนมื้ออื่นเช้าจังออกไปจังซี่นะเพราะว่ามื้ออื่นซุมศิลปินมันก็สิไปจังสิไป คุยกันว่าสิให้ขึ้นจังใดสิให้เล่นแนวใดอะนะ
เซิ้นหลายอยู่บ่ติ
ครับ
ก็เฮ็ดไปล่ะบ่ว่าวงใดล่ะเนาะเพื่อความอยู่รอดปลอดภัย
ครับแม่
มันก็จังซี่แหละ
เนาะ บ่ว่าเพิ่นดอกเนาะเพิ่นก็คือกันกับเฮาเฮาก็คือกันกับเพิ่น
ครับ แม่นแม่แม่น
แต่ว่าสิเปิดวงสิออกวงนี่ก็ยังบ่ทันได้ว่าอยู่
โอ้ยากนำอันเดียวนี่ล่ะ
นี่ล่ะ
ไข้อยู่ดอกโควิดซุมื้อนี่เขาเจ้าก็ว่ามันก็ส่ำไข้หวัดนั่นล่ะ
แค่เป็นไข้หวัด
ได้ยินเพิ่นว่าสิประกาศให้เป็นโรคประจำท้องถิ่นอีหยังพุ่นนี่ล่ะ
แม่นแม่น
โอ้
เสียเศร้าใส่คำว่าโควิดแล้วมันเป็นตาย้านโพด
คนอันนั้นบอก
<laughs> ไปไสมาไสก็คนก็ย้านคือว่านั่นล่ะ
มันเป็นไข้หวัดธรรมดาล่ะ
แม่นแม่แม่น
ซ้ำเป็นไข้หวัดเพิ่นว่า
ก็สิเป็นคือจังไข้หวัดใหญ่ไข้หยังจังซี่ล่ะนะครับ
บ่เป็นหยังก็
ก็เฮาฉีดวัคซีนแล้วเด้ก็ฉีดผู้ละ3เข็ม4เข็มแล้วแม่นบ่ล่ะ
คุณหมอ
ครบไปล่ะ3เข็มครบไปแม่ฉีดครบไป
แม่ฉีด2 เข็ม
สองเข็ม
อ๋อ ของผมเนี่ยใส่3เลยได้ผม
โอ้ยใส่กับปานนั้นสามคนเนี่ย
ไปไสมาไสมันจังง่าย
โอ้ยแต่สองเข็มก็พอ
ฉีดหลายถอมันสิเป็นบ้าเป็นบอ
<laughs> แต่บ่ฉีดก็เป็นบ้าอยู่
สองเข็มก็พอแล้ว
แต่ฉีด3เข็มบ้าตื่มเขาก็เก้าอีกล่ะ
<laughs> แต่บ่ฉีดก็เป็นบ้าอยู่โอ้ลูกผู้ใดมางามแท้เนี่ย ป๊าดโธ่
นางเอกน้อยตัว
นางเอกน้อยบ่เนี่ยโอ้พระธิดาน้อยวันเถาะโอ้ยผู้ใดเฮ็ดให้มันคือแท้เด้ <laughs> ดึงเป็นดึงจ้านาดึงเป็นดึงจ้า เออนี่แม่สุภาพตอนเป็นสาวเพิ่นว่า
บ่
เอารูปสมัยใหม่บ่
เป็นสาวจังไดไปถ่ายมือออดิชั่นมันนำผู้ใหญ่บ้านเมื่อวันที่4พฤศจิกายน
นั่นล่ะอันตั้งแต่เป็นสาวเอออันนี้รูปนี่เป็นสาวแต่ว่าตอนนี้เฒ่าแล้ว <laughs>
ไปยังอันบอกแม่ท่องก่อนล่ำแม่ไปล่ำซะหรอก เพราะว่ารุ่นนี่ละล่ำน่ะซะหรอก
เอาก็มีแต่รุ่นนี่ล่ะล่ำ
เอาอีหลีเด้มา
แม่พญาเนาะ
ล่ำตะกกตะเก่าเนาะ
เจ้าก็ท่องคือกันติ
แม่พาท่องก่อนล่ำ
อันรับทองเล่นซื่อ
โอ้
แล้วว่าเราอยากล่ำ
เอาไปล่ำตัวเอาไปล่ำ
หัดร้องหัดล่ำไปก็เลยว่ามื้อนี้บ่
ไปล่ำไปล่ำ
มาหาแม่แม่มาท่องก่อนแม่
บ่ได้
จ้า
ก็เลยมาล่ำ
ไปไสดอกหัดทองไว้ซื่อดอก
ครับแม่ โอ้ยฮ้อน เหงื่อแตกแล้วได้อบัดนี้
ฝนตกเลยมึง
ฝนตกหน่อยๆอยู่
แต่มันขึ้นมา
เขาไปหาผู้ใหญ่บ้านมันปกเปกปกเปกโอ้เจ้าลอยเอาฝนมานำมาแล้ววะ
เอาเฮ็ดหยังล่ะผู้ใหญ่บ้าน เขาบ่ได้
เพิ่นเฮ็ดน้ำประปา ว่าน้ำประปาบ่ไหลไฟบ่ไหม้อิหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า
น้ำบ่ไหลสะดวก
เออน้ำบ่ไหลไฟบ่ไหม้
แก้ไขปัญหาบ่ ตกให้
เพิ่นก็เลยให้ทีมงานกำลังเฮ็ดกันน้ำเฮ็ดหนังอยู่หั่นล่ะ
ไปใช้ชนะได้ก็พ่อปานกันนั่นแหละเนาะ
ครับ ค่ะ
เขาเจ้าบ่ได้ออกคือกันล่ะ
ครับ
ก็เฮ็ดไปเพิ่นว่าสิไป
โอ้ ย
อั่นกรุงเทพกรุงไทยอยู่ตัวผู้ใหญ่ยินผู้ใหญ่บ้านว่า
จักหน่อยก็นั่นได้ดอกเดือนหน้านี่ล่ะ
โอ้เพิ่นสิออกอันลงคอนเสิร์ตบ่
ได้ยินว่าอยู่ตัวเพิ่นเว้า
อืมครับครับครับ
จังว่าจังไดเพิ่นบ่ทันได้เปิดวงแหม
อ่า
ต้องเปิดวงก่อนเด้
แม่นแม่นแม่น
มันต้องเปิดวงหามือเปิดซะก่อนมันจังสิลงทัวร์ได้
แม่นครับ
ตอนแรกว่าสิเอาวันที่19แล้วเฮ็ดบ่ได้คือเก่าติ
บ่แล้ว
อืม
เมื่อคืนนี่
แต่อันสาวน้อยก็ยังลงบ่ได้เนาะ
ครับ
มันก็จังซั่นล่ะตามสถานการณ์นั่น
ตามสถานการณ์บ้านเมืองเพิ่นนั่นล่ะ
มันสิลงได้บัดพอเฮาอั่นไปฮอดมื้อเฮาเล่นบัดลงบ่ได้อีกล่ะ
แต่ว่าจังหวัดอุดรหมอลำก็เล่นได้อยู่เด้
ครับ ก็ได้เป็นบางพื้นที่มั้งครับแต่ว่าเขาเจ้าก็
ชนะได้ล่ะแม่น
คือจังอุบลผมนี่บ่ได้เลย
อ๋อ
อุบลนี่บ่ได้เลย
อืม
อุบลนี่บ่ให้มีเลย
เขาก็บ่ให้คือ
ครับเขาเจ้าก็คือป้องกันเต็มที่เลยนะอุบลน่ะ
บ่ให้เลยแม่นบ่
บ่ครับบ่ให้เลยอุบล
โอ้
อุดร
อุบลนี่แฮ่งยากเลยบ่ได้เลยครับ
อุดรได้อยู่
ครับ
เพราะว่าเบิ่งอยู่
อืม
จังหวัดอุดรได้อยู่มันก็จางลงได้และล่ะ
ครับแม่นครับจางลงนี่ล่ะ
มันก็สิค่อย
ก็ยังว่าเพิ่นว่าสิประกาศแล้วเป็นโรคประจำท้องถิ่นโรคไข้หวัดอิหยังนี่ล่ะได้ยินเพิ่นว่าจักเพิ่นสิประกาศยามใดล่ะประกาศได้ทอนคนมันแตกตื่นหลาย
เนาะ
ไปไสมาไสก็ยากลำบาก
แม่นคน
คันผู้ใดเป็นไข้เป็นหยังก็กินยาฉีดยาอะไรก็เซาจังซี่นะ
ก็กินคือกินยาแก้ปวด
อืม
ว่าธรรมดาไป
ยา
อันนี้ไปไสมาไสแย่แต่หูดังกันจนว่าโกนจึงปึงบ่เหรอผมนี่เดินถึงแย่ดูเมื่อบ้านเขาเจ้าก็แย่ กลับมาก็แย่อยู่หั่นล่ะอ้าวว่ะสิเข้าบ้านเขาก็แย่อสมมันแย่ลงหมดน่ะมุ่นเบิดแล้วเนาะดังก่อยนี่สนอก
บ่ไปแก่กลับบ้าน
มันไปดูมาดูหลายบัดที
เออ
ข่อยบ่กลับยังว่าข่อยว่า
กลับเมื่อก็ต้องไปตรวจอีกได้บัดนี้ซื้อแนวตรวจไปให้อสมตรวจอีกแย่หูดังอีกบัดนี้
กลับไปก็ต้องนั่นอีก
ครับ ก่อนสิออกมาก็ตรวจอีก
ข่อยก็เลยบ่กลับ
อันนี้ว่าอั่นนุ่มโจวันที่25
เพิ่นสิลงกรุงเทพ
ก็สิลงกรุงเทพว่าอยู่เห็นเพิ่นโพสต์อยู่
อืม ครับ ครับครับครับ
25 26 27 28ว่าซั่นไป3-4มื้อ
อ่า
ไปลองเบิ่งเกินมันสิเป็นจั่งใด
ครับ25 26 27 28ผู้ใหญ่บ้านก็27เนาะ
ผู้ใหญ่บ้านเก่าเราสิไลฟ์สด27
27นี่คืออยู่สำนักงาน
อืม
อืมครับครับ โอ้บักแขกหลอดนี่บ่เห็นเลยนอนว่าติ โอ้ยเนาะ ว่าสิแวะมาเล่นนำจักคราวซั่นดอก
โอ้ไปทักทายเพิ่นอยู่ไปหาผู้ใหญ่บ้านอยู่ว่าติ
ไปมาแล้วว่างั้นครับครับ
เยี่ยมไปยามกันไปซั่นล่ะเนาะ
ครับเขาไปยามเพิ่นอยู่ว่างั้น เพิ่นก็เว้ากันอยู่ดอก27บ่แน่ได้ผู้ใหญ่บ้านซั่นดอกผมแซวเพิ่นอยู่27บ่แน่ได้อาจสิเห็นรอยสี่สอดมาได้ลอยนะคำว่าลอยน่ะคือลอยเราได้ซั่น 27อาจสิลอยมานะ เออพอว่าไปแวะมาเล่นนำอยู่ได้ซั่นดอกว่าเอาจังว่ากันจังว่ากันเพิ่น
แซวกันไปนั่นล่ะเนาะเออธรรมดา
ครับผม ซุ่มกันปัดกินตำบักหุ่งหมดแล้ว
เออบ่เป็นหยัง
27บ่แน่เด้อซั่นดอกคันผมบ่ได้ลงกรุงเทพว่าเพราะว่ามีงานอยู่กรุงเทพ26 27อยู่2มื้ออยู่ งานของบริษัทอีหยังบุเพิ่นให้มาอยู่
เออ
คันแม่นบ่ได้ไป
ลูกก็ไปส่งผลคือกัน
ครับ
เฮาก็เฮ็ดไปหาไปแล้วใช้ความสามารถเจ้าของเฮาเกิดมาแนวนี้แล้ว
ครับ
เบื้องบนเพิ่นส่งเฮามาแล้ว
มันถิ่มบ่ได้เนาะแม่เนาะแนวจังซี่ถิ่มบ่ได้
จังหน่อยก็ได้นั่นดอกได้ออกเดินสายเต็มเดือนละละเดือนหน้านี่ละ
เฮาก็มีศีลมี
สาธุ
พรสวรรค์ทางนี้แล้ว
เพิ่นก็สิปล่อยแล้วล่ะ
ครับแม่
พอไปหม้องหนึ่งก็ไปหม้องหนึ่งคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นครับ
พ่อเพิ่นประกาศปล่อย
มันเป็นกงกรรมกงเกวียนยังวะเป็นวงล้อ
พ่อเพิ่นประกาศปล่อยแล้วก็ตึงรถมัน
แม่นบ่อยู่หม้องนี้ก็ไปอยู่หม้องใหม่
ภาวนาจังซั่น
ครับแม่
ว่าแต่ อยู่ที่วันเวลาอยู่ที่จังหวะ
ครับ
บ่เป็นหยัง
มองได้เล่นได้
จังหวะและวันเวลานั่นแหละ
เฮามีความสามารถเฮาก็เฮ็ดไป
ครับ
ก็บ่เป็นหยังดอก
ได้เล่นได้ก็ไปหมองนั่น
เสียงเบาในเด้อพี่น้องเด้อว่านั่งไกลกัน
ขออย่า
<laughs>
ไปเล่นอุดร
ให้ลูกให้เต้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงอยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บโควิดโควิดก็หนีไป
สาธุ สาธุ
อย่ามาใกล้มาไกลเถาะ
สาธุ ครับ
ให้หากินสะดวกสบายร่ำรวย
<laughs> ครับแม่
นั่นล่ะ
สาธุเอ้าข้าจันลูกสิได้เดินทางก็เด้อบัดนี้เด้อสิเข้าไปนอน
ขอบคุณลูกเต้า
ครับแม่
มีโอกาสก็จังมาเยี่ยมมายามกันใหม่เด้อลูกเด้อ
ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับลูกเสียมลาพาจากสิได้ไปแล้วจังสิแวะมาเล่นน้ำใหม่
โอเคโอเคโอเค ครับผม
ครับมื้ออื่นสิได้ไปงานครับหัวหน้าหนึ่งเพิ่นนะครับอ่ะไปได้เด้อแม่สามเด้อครับขอบคุณครับไปแล้วอีแม่ว่าสิมาเล่นน้ำมาแขกหลอดบัดบ่เห็นซ้ำเอ้าเดี๋ยวจังมาเห็นกันโอกาสหน้า
จ้า
ครับพี่น้องครับไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว